ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดี มีเสียงมาด้วย โอเค เอ่อ ทุกคนมี พี เอส ห้า กันยังครับ ตัวใหม่ ตัวใหม่ออกมาแล้ว พี เอส ห้า รุ่นโมรุ่นใหม่ หรือทุกคนเรียกว่ารุ่น Slim นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ประกาศแต่ก็เรียกว่ารุ่น Slim แบบนี้ ตัวนี้ มีขายขาแยกออกมานะครับโก้ขอกล่องกล่องขานะ ปกติเครื่องเครื่องตัวเก่าก็ค่อนข้างหนัก ตัวใหม่นี่เล็กลงไปเยอะนะครับถือมือเดียวได้นี่ มีขานอนมาให้ตัวนี้เป็นรุ่นดิจิตอลนะครับ ปกติมัน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ ใช่ป่ะครับตอนนี้ รุ่นรุ่นแผ่นดิสนี่ถ้าซื้อดิจิตอลอีกแล้วมีเนื้อหาตกลง โอเค ทำไมไลฟ์ TikTok ทีไรโดนสิบนาทีแบนทุกรอบไม่ได้พูดเลยเลย งงมาก นะครับนี่ มีเครื่อง มีเครื่อง พี เอส ห้า New Model ครับมีขาตั้งขาย เพิ่มพิเศษมา พัน เก้าสิบบาทเครื่องปกติ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ ตอนนี้มีโปร วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด นี้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ขอแผ่น Final หน่อย ที่ร้านมีเกมเพียบเลยนะครับแล้วก็ อยู่เพชรเกษม สามสิบเก้า ทำไมถึงมีจำกัดในนี้ทุกรอบ Final Final Rebirth ของ พี เอส ห้า นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีเกมอะไรนะ Ronin กับ Dragon Dogma Ronin กับ Dragon Dogma นะครับออกมาเล่นได้ ข้อจำกัด ซื้อในตะกร้าในแอปนะครับค้นชื่อร้าน at Elysium Gadget ก็มีขึ้นมาทุกช่องเลย นะครับเราก็ มีได้ว่า เราจะ ไปแบบไหนนะครับ อยากได้ พี ห้า นะครับเครื่อง สวยๆ วิ่งๆนะครับเบาๆ ความจุหนึ่งเทราไบต์รุ่นใหม่ ราคาเพิ่งออกจัดโปรโมชั่นรับลมร้อนเลยนะครับที่ร้านมีเครื่องพร้อมส่ง หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าทางช่องออนไลน์ก็มีค่าธรรมเนียมบวกเพิ่ม แต่ว่า ใช้โค้ดลดต่างๆในระบบได้ นะครับ คุณก็กดโค้ดเอานะครับ วัน ที่ ยี่สิบห้า น่าจะมีโค้ดลดเพิ่มอีก สองพัน บาท น่าจะถูกลงไปมากๆนะครับ เหลือ ช่องออนไลน์จะเหลือ หมื่นห้าพัน ต้นๆ ก็ลองเก็บโค้ดดูในออนไลน์เรามีทุกช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ส้ม น้ำเงิน ดำ ม่วง เขียวอะไร มีหมดนะครับ สีอะไรจำไม่ได้แล้ว อยากได้ตัวไหนก็กดดูนะครับ ไหนเพิ่มสินค้า พี เอส ห้า ซี เอฟ ไอ สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มีของแถมทุกชิ้น ซื้อที่ร้านเดี๋ยวร้านแพ็คส่งเพิ่มไปให้ จอย จอยก็มีนะครับ นี่ อยากได้เกม อยากได้ ยู ซี ข้างหลังนะครับ อยากได้จอย อยากได้จอย Spider-Man ด้านหลังบอกได้นะครับ พี เอส ห้า ซี เอฟ ไอ สองศูนย์หนึ่งแปด รุ่นสลิมบางเจี๊ยบ นะครับ ตอนนี้รุ่นดิจิตอลไม่มีของนะครับ แต่ไม่ต้องซื้อหรอกครับ เพราะว่าตัวโปรตัวแบบดิสลงมา ห่างกันพันเดียวได้ดิสนะครับ ไม่อยากได้ถอดออก ถอดออกแล้วก็วันหลัง วันหลังเอาไดไปขายก็ยังได้นะ รู้สึก เออหรือว่า ซื้อเคซื้อฝาฝาสีสีมาใส่มันจะมีฝาให้ทั้ง ทุกด้านด้านแบบ เป็นดิส แบบไม่ใส่ดิสก็ได้เป็น digital only ก็ได้ นี่นี่นี่เดี๋ยวอธิบายอันนี้ให้ฟัง คนเขาไม่เข้าใจว่า รุ่นดิสกับไม่ดิสนี่มันต่างกันยังไงนะครับ ปกติก็คือเครื่องเนี่ย เกมทุกแผ่นมันก็ ลงไปในระบบอยู่แล้ว คราวนี้ ใส่แผ่นปุ๊บมันก็จะโหลดลงไปใน เอส เอส ดี ตัวนี้มีหนึ่งเทราไบต์นะครับ แต่ว่าใช้จริงได้ประมาณ แปดร้อย กว่าเท่านั้น เพราะว่า มันมี โอ เอส มีอะไรในระบบอยู่มันก็หายไปบ้างนะครับ บางคนไม่เข้าใจ เครื่องล็อตใหม่เพิ่งเข้าไทย ลงทะเบียนไม่ได้รอ เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็ ก็อันนี้ได้แล้วนะ อะไร ก็สามารถที่จะ อันนี้ได้อะไรอะลงทะเบียนได้เพิ่มจาก สิบสอง เดือนเป็น สิบห้า เดือนนะครับ เครื่องศูนย์ไทยแน่นอนลง ประกันเคลมศูนย์ถ้ามีเครื่องมีปัญหาเข้า โซนี่ เพชรบุรี นะครับ เข้าโซนี่เพชรบุรีได้เลย เออ เข้าโซนี่เพชรบุรี เคลมได้เครื่องใหม่นะครับ ถ้าอยากได้อุปกรณ์ accessory เกมมาร้านเพชรเกษม สามสิบเก้า เดี๋ยวสายสองประมาณ เดือนหลังสงกรานต์ สายสองจะมีสองร้านนะครับ มีต้นสายสองกับปลายสายสองไป เปิดนะครับ ได้ทั้งสองร้าน แต่ถ้าเกิดอยากเล่นชุดใหญ่นะครับ ให้เข้าไปที่ ปลายสายสองนะครับ เดี๋ยวจะแชร์ location ให้ดู ติ๊กนี่ทำไมเนี่ย จับกัดตลอดเวลา ไม่เข้าใจเลย โปรโมทแบนเลยก็ขายของติ๊กนี่มีปัญหาเยอะกับระบบ นะ Final เล่นอย่าง Final Final Fantasy Rebirth นี่อันใหม่ ภาคนี้ก็สนุกมากนะ ผมยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่เดี๋ยว ไปรอเล่นที่จอยักษ์ที่สายสองกันนะครับ ที่ตอนนี้ที่ร้านก็มาเล่นได้มีเครื่องพร้อมแล้ว มาลองได้มีเกมโหลดให้เล่นนะครับ ลองดูนะครับ หาเกมหา Accessory หา เอ็น ยู ซี หา เอ็น เอ เอส อะไรก็มา เนาะ ติ๊กนี่ เราไลฟ์ปุ๊บโดนแบนทันที ไม่เข้าใจเหมือนกัน Shopee Shopee เอาสิ่งสินค้านะครับ สินค้าเลือกเลือก มี เอ็น เอ เอส มี เอ็น ยู ซี เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า มีโค้ดนะ โค้ดชุดใหญ่ อ่า ทำผ่อนทำอะไรได้นะครับ มีโค้ดลดชุดใหญ่ ในติ๊กก็มี ติ๊กก็มี ตะกร้าเหมือนกัน แต่ตะกร้าโดนปิดอยู่ นะครับ ลองดู นี่มันกี่นาทีแล้ว เก้านาที การที่เราจะพูดคนเดียวสองชั่วโมงได้นี่ก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> ทำได้ไง ตอนนี้ไม่มีเรื่องคุยด้วย มีอะไร Hell of a Light มือสอง ซื้อที่ร้านได้นะครับเหลือแผ่นหนึ่งมือสองมีใครมีเกมเก่าไม่เล่นแล้วเบื่อขายได้นะครับ อยากได้จอยสีใหม่ โน่นนี่นะครับก็วิ่งมาดูจอยประกันศูนย์ นะครับศูนย์ไทย ไม่มีปัญหาแน่นอน อันนี้ก็ศูนย์ไทยนะครับ จอย Spider-Man หายากยิ่ง Heighten Your Sense นะครับ ศูนย์ไทยเหมือนกันนะครับ เหลือแค่ สองตัวสุดท้ายราคากำลังสวยๆ นะ มีมีให้ดูไหมมีสินค้าไหม เดี๋ยวหาดูให้เดี๋ยวเพิ่มสินค้าให้ search ไม่ได้ search ไม่ได้หรอ search ได้ไหมอ๋อได้ เพิ่มในร้านของฉัน Spider ไม่มี ทำไม Spider-Man ไม่มี Spider Spider-Man Controller ใน S ไม่มีหรอก็ ไม่มี search ไม่เจอ ตัวนี้ไม่มีหรอ ถ้าไม่รู้ทำไมไม่มีครับข้อความแล้วกันครับเดี๋ยวผมสร้างสินค้าใหม่ให้ มันชื่ออะไรมันชื่อ Dual Sense เออไม่มี ไม่มีจริงๆด้วย มันไปอยู่ในในสินค้าเหรอ ไปอยู่ในสินค้าจอยเหรอมันไม่มี ออนไลน์ อ่ะเวท เดี๋ยวไปลงเลยนะ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ไม่งั้นคุณไม่ใช้โค้ดกดไม่ได้นะครับ สินค้า S Gear ก็มี กดในไลน์เนี่ยมันจะถูกลงเยอะนะครับมันมีโค้ดอยู่ นะ ติ๊กเนี่ยมีปัญหากับผมมากแอปเขาผมพูดใจบล็อก แบนข้อจำกัด งงมากไม่ให้มีอะไรเลย ไลฟ์ถูกจำกัด โปรโมทแบรนด์หรือบริการ เมื่อ จะถูกยกเลิกเมื่อเปิดการตั้งค่าเผยแพร่เนื้อหา ตั้งค่าเผยแพร่เนื้อหาคืออะไรวะ อะไรคือตั้งค่าเผยแพร่เนื้อหาวะ นี่เหรอ ตั้งค่า ตั้งค่าเผยแพร่เนื้อหาคืออะไร ไม่สามารถเปลี่ยนหัวข้อได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรเนาะ งง ผู้จัด จัดร่วมกับครีเอเตอร์ อืม ไม่เข้าใจ ตั้งค่าอะไร มีใครรู้ไหมครับ มันปิดกั้นค่าอะไร การตั้งค่าการเผยแพร่เนื้อหานี่เหรอ เปิด แบนตัวเอง โอเค เจอแล้ว ข้อจำกัดหายไปยัง ไปยัง หายไปยัง การเผยแพร่เนื้อหาก็เปิดแล้วนี่ ที่ร้าน Elysium Gadget นะครับ Elysium Tech ประเทศไทยก็บริษัทถูกต้องนะครับ ออกใบกำกับภาษีได้ก็จะเป็นจอย เป็นเกมต่างๆนะครับ แต่มือสองอาจจะออกไม่ได้นะครับ ก็มาซื้อที่ร้าน ได้นะครับ Final เจ็ด Rebirth ภาคใหม่สุดก็ออกมาแล้ว นะครับ Spider-Man มี Day one Code ดี แอล ซี อยู่ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้ ครับ ช่องต่างๆมีเยอะนะครับ เครื่อง เครื่องมีเยอะ พี เอส ไฟว์ Slim นะครับ หนึ่งเทราไบต์ ขาตั้งสวยเงาแวบเลย นี่ ปึ๊บ บางเฉียบ น้ำหนักเบามือเดียวถือได้แล้วนะครับ ออกจอใหญ่ เกมเพียบ controller ขาตั้งมีหมดนะครับ ก็ ลองดูว่าชอบตัวไหน เล่นตัวนั้นนะครับ มีคนมาเข้าเพิ่มหรือเปล่านี้ อืม ได้แล้วมั้ง อ๋อไม่โดนแล้วนะปัดไปทางซ้ายเพื่อปิดก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ จะจำกัดว่าอะไร จำกัดอายุไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสม มีอะไรไม่เหมาะสมช่วยแก้ไขให้ด้วยนะครับ ใครอายุไม่ถึงบ้าง ใครอายุไม่ถึงบ้างงงปิดทำไม เออ จอยนี้สวยมาก สามพันห้าร้อย ซื้อในไลฟ์เหลือ สองพันเก้าร้อย นะครับ อยากได้ทักไว้นะครับเดี๋ยวผมทำสินค้าให้นะครับมา ที่ Elysium เพชรเกษม สามสิบเก้า ได้นะครับเลยซีคอนบางแคมา ห้าร้อย เมตรนะครับเข้าซอยมีที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับ เดินมาซื้อเกมมีสตอมสแตม สะสมแต้ม ซื้อในออนไลน์มารับหน้าร้านก็ได้นะครับ นี่คืออะไร ข้อจำกัด เออ ก็ อยากได้ตัวไหนก็มามาดูนะครับ ทำไมมีข้อจำกัด อยากได้ เอ็น ยู ซี อยากจะอัปเกรดนี่เออมีนี่มีนี่อึ๊บ อ่า นี่ หูฟัง Alienware ห้าสองศูนย์ เอช ปกติมัน สี่พัน สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทักแชทไว้ ขายให้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลยสลับเลขหน้ากันไปเลยนะครับ ให้ราคาพิเศษ กันศูนย์ไทยนะครับ หูมีไฟ มีไฟด้วยนะ ตา Alienware อยู่ข้างใน ปึ๊บ เราก็เล่นตรงนี้ ใครอยากได้อะไรเดินมาร้านนะครับมีของแถมให้ทุกชิ้นซื้อเกมก็แถมซื้อเครื่องก็แถมซื้อออนไลน์มารับหน้าร้านได้เลือกรับหน้าร้านได้นะครับใส่ตะกร้า กดในไลฟ์มันจะถูกลง นะครับ Pre-order ยี่สิบห้า มีโค้ดลดนะครับ เครื่องลดเพิ่มน่าจะ สองพัน บาทได้เลยนะครับจะถูกมากๆเหลือ หมื่นห้าพัน หมื่นเท่าไหร่ หมื่นหกพัน นิดเดียวนะครับ มาดู โอเค ก็ จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองฝาก ติดตามน้องๆสาวๆที่เขามาช่วยไลฟ์ตอนกลางคืนดึกๆช่วยแชร์ช่วย เม้นช่วยคุยขอเพลงอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าติดปัญหาคอมพิวเตอร์อะไรก็ถามผมทักแชทในร้าน แอดมาคุยได้ตามปกตินะครับปัญหา เล่นเกมอะไรก็ถามได้บ้างถ้าเล่นได้ถ้าได้เล่นนะครับ โอเคแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ